สร้างตัวเองให้เป็นเศรษฐี หายหน้าหายตาจากจอทีวีไปพักใหญ่สำหรับตุ่ม ชลิต เฟื่องอารมย์นักแสดงอาวุโส เปลี่ยนเส้นทางชีวิตหันไปเป็นเกษตรกรปลูกทุเรียนขายดีมาก จนคนมาเหมาทั้งสวนล่าสุดตุ่มชลิตออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาถึงการวางแผนชีวิตหลังเกษียณพร้อมเปิดใจเรื่องงานในวงการบันเทิงหลังจากนี้ เริ่มต้นที่จะไปเป็นชาวสวนทุเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เราวัยรุ่นแล้วนะตั้งแต่เริ่มเล่นละคร เริ่มมีอาชีพเป็นนักแสดง ซึ่งตักล้องช่อง3เขาจะขายพื้นที่จันทบุรีไร่ละ 30,000 ซึ่งเราก็พอจะมีเงินไปซื้อแล้ว จันทบุรีเขาปลูกทุเรียนเราก็เริ่มปลูกแต่พื้นที่โล่งๆว่างเปล่า ตอนแรกซื้อมา 15 ไร่และทำไปเรื่อยๆ ซึ่งครั้งแรกเราก็ปลูกทุเรียนเลยแล้ว ก็มังคุดเงาะลองกองอะไร ที่เป็นผลไม้ของเมืองจันทร์เราลงหมดเลย การทำสวนมันอยู่ในความฝันเราไหม เราเรียนรู้และศึกษาเอาเองจากคุณที่เราให้เขามาดูแลสวน ซึ่งเมื่อก่อนเราไปนอนพักผ่อนและมีหน้าที่จ่ายเงินเดือนเขาอย่างเดียว พอเราเริ่มรู้จักคนที่สมาคมเมืองจันทร์เราก็ไปช่วยงานเขาบ่อย จนกลายเป็นคนเมืองจันทร์ไปแล้ว และเราก็ไปหากินที่นู้นช่วยงานจังหวัดโดยไม่ต้องจ่ายค่าตัวไปช่วยให้ฟรี ตอนนี้ขยายได้กี่ไร่แล้ว จาก 15 ไร่ ตอนนี้เป็น 50 ไร่แล้ว และเราก็เริ่มซื้อไปเรื่อยๆ ตรงไหนเขาเดือดร้อนมาเราก็ช่วยซื้อ ซึ่งเมื่อก่อนคนสวนถือว่าไม่มีเงินเหมือนตอนนี้เมื่อก่อนทุเรียนถูกราคา 30 บาท แต่ปัจจุบันมูลค่ามันขึ้นมาเยอะขึ้น เพราะเราส่งออกไปที่จีน ค่าใช้จ่ายเดือนเท่าไหร่ ใช้เงินหลักแสนในการทำสวน ต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำสวนแล้ว ก็คนงานถ้าพูดถึงตอนนั้นกับตอนนี้การลงทุนก็ใกล้เคียงกัน แต่ตอนนี้มากขึ้นกว่าทุเรียนเป็นโรคมากขึ้น สารพัดโรคเลย การที่จะเป็นเศรษฐีร้อยล้านเป็นเจ้าของสวนทุเรียนยากไหม อย่าทำเลยไม่แนะนำเพราะถ้าคนงานขาดเราทำเอง ซึ่งคนงานเราก็ต้องจ่ายราคาแพง เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆเมื่อก่อนวันละ100เดี๋ยวนี้วันละ300 400ทุกอย่าง ต้องลงทุนหมดแต่ทุกคนมองไม่เห็นทุกคนมองเห็นแต่เงินว่ามันต้องได้เยอะอย่างนั้นอย่างนี้ ทุกวันนี้คนไทยมีโอกาสได้กินทุเรียนสวนเราไหม เราก็ไม่แน่ใจว่ามีใครได้กินบ้าง เมื่อก่อนนี้ได้กินซึ่งทุเรียนเมืองจันทร์มันเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ลงคนจีนมาเหมาทั้งสวนเลย ซึ่งเขาจะมีคนงานมาตัดและเขาก็จะคิดค่าตัดเรารวมอยู่ในราคาซื้อทุเรียนเจอกัน ที20 กว่าคนมาที20 กว่าตัน ไม่ได้ตัดแค่ 100200 กิโลกรัม อนาคตและความคาดหวังจากนี้ไปเป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้คาดหวังคิดแค่ว่าทำปีนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ทุกอย่างเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด เพราะให้เงินเราเราก็ต้องดูแลเขาเราต้องเร่งรากตัดแต่งกิ่งฉีดยาทุกอย่างให้เขาอยู่กับเขาตั้งแต่ตี 5ยัน6 โมงเย็นทุกวัน ซึ่งทุกวันนี้เราก็อยู่ที่จันทบุรีเป็นหลัก เป็นมรดกให้กับลูกได้ไหม อยู่ที่ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเพราะไม่รู้ดูไม่ออกว่าใครจะเอาอาจจะเป็นหลานก็ได้ที่อยากจะทำต่อก็ต้องรอดูต่อไป แต่คิดว่าลูกหลานคงไม่ทิ้ง เพราะมันคงเป็นมรดก ทุกวันนี้ยังจะทำงานในวงการบันเทิงต่อไปไหม ทำสิมันคือชีวิตของเรา เพราะอย่างน้อยตอนนี้ก็ยังโชคดียังมีงานมาให้เราได้เล่นบ้าง แต่เราก็มาเจอในกองมองเห็นสภาพที่เราตอนเป็นหนุ่มรวมไปถึงผู้จัดละคร ที่สนิทสนมได้ไปเจอนักแสดงรุ่นเดียวกันมันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง ได้เห็นการเป็นไปของเป็นเพื่อนอย่างน้อยวงการนี้มันมีอะไร ซึ่งเรารักกันโดยไม่รู้ตัวเวลาไปทำงานมันจะรู้สึกภาพเก่าๆมันปรากฏแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ มันมีความสุข